สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูพ่อแม่พันธุ์หนอนนก ที่คัดแยกออกมา จากพวกดักแด้มันจะมีหลายรุ่น เห็นไหมครับมันมีตัวสีดำ สีดำ สี ออกน้ำตาล สีขาว คือออกมาจากดักแด้ใหม่ๆเนี่ยเขาก็จะเป็นสีขาวเนี่ยเป็นพ่อแม่พันธุ์ นะ พอนานๆไปสีเขาจะปรับเข้มเรื่อยๆเป็นสีน้ำตาลจนเป็นสีดำ นะครับพวกนี้ก็จะ มันมีหลายรุ่นมันก็จะปนกันอยู่ อันนี้เราก็ใช้อาหารไก่เป็น ตัว รอง เขาก็จะกินอาหารไก่ แล้วจะไข่จะอะไรอยู่ในนี้ผสมกันอยู่ในนี้ ถึงเวลาเราก็คัดแยกเมื่อได้ระยะเวลาหนึ่ง ช่วงแรกมันอาจจะเป็น หลากหลายรุ่นเพราะว่ามันออกมาจากหนอนใหม่ๆเราทำไปเรื่อยๆเนาะ ไม่ได้ทำทีเดียวเยอะ ครับ สักระยะหนึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องคัด เปลี่ยน ถาดอาหารออก คัดเอาร่อนเอาพ่อแม่พันธุ์เขาออกไปไปใส่ถาดใหม่ มันก็จะเป็นรุ่นเป็นรุ่นเป็นรุ่นอย่างเงี้ยถึงเวลาหนอนออกมาเป็นรุ่นมันก็จะได้เป็นรุ่น อายุของหนอนมันก็จะใกล้เคียงกัน โดยประมาณนะครับไม่ได้ฟิกขนาดนั้น ถึงเวลาเราก็เตรียม ทำเป็นล็อตของมัน เนี่ยเขาก็จะอยู่ใต้เนี่ยอยู่ข้างบนเหมือนไม่เยอะ มันจะมุดนะครับมุดอยู่ใต้อาหารหรือว่า อยู่กับ อันนี้เป็นพวกฟักทองอันนี้เราไม่ต้องให้น้ำ ให้ฟักทองเขากิน มันจะเป็นน้ำในตัวถ้าให้น้ำต่างหากเนี่ยมันแฉะ มันจะเสียแล้วมันจะ ทำให้มีเชื้อโรคอะไร จะยุ่งไปใหญ่ งั้นพวกนี้ไม่ต้องให้น้ำแต่ให้เป็นอาหารเป็น ผักผลไม้ที่เราหาได้ในพื้นที่ง่ายๆแต่ต้องเลือกผักผลไม้ที่ไม่ชุ่มน้ำนะ ไม่ต้องจำเป็นต้องมีน้ำเยอะ โอเคครับวันนี้เราก็ดูพ่อแม่พันธุ์หนอน เป็นความรู้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันไป นะครับมีอะไรสอบถามได้ขอบคุณครับ ตอนนี้มี หนอนนกพร้อมจำหน่ายนะครับแต่มีไม่เยอะขอเป็น pre-order แล้วกัน ใครสนใจก็ทักมาทางเฟซก็ได้ครับ โอเคขอบคุณครับ